ยังไม่อะ สวัสดีค่ะ ที่นี่คือห้องกรีนสตาร์สำหรับ วันนี้จะมา kill cave golem นะคะ กล่องแรก regen เลือด กล่องที่2 damage กล่องที่3 damage reduction ขออภัยค่ะที่ลืมเขียน pass to code ค่ะ ก็จะมีโล่ 90,000 ต่อไป warp ไปที่ kill golem หยิบ cave golem spawn orb ออกมา และปาไปที่พื้น ระวังตัวด้วยนะคะ มันสามารถทำ damage กับเราได้ แล้วก็มากด อันที่มันเอาไว้ regen เลือดเกือบไปก่อน อะ diamond sword ไหมคะ diamond sword ไม่สามารถสะเทือน HP ได้ เพิ่มอีก เรียบร้อย ยังไม่สะเทือนถึง HP ของจริง นี่ค่ะนิวรัสพูดอะไรหน่อยไม่เป็นเหรอ ตอนนี้ตรงนี้เป็นที่
กล่องใส่ของที่เรามีอยู่ในตัว
แง่ ขี้ขโมยกันนี่นา คุณคณิวรัตขี้โกง มา ต่อ ยังไม่ถึง HP ของจริงเลย ไม่สะทกสะท้านสักนิดเดียว cave golem ตัวนี้ขี้โกง ฮะ ทำไมคุณคณิวรัตกระโดดสูงได้อ่ะ ขี้โกงอ่ะ โกงเกินไป HP ก็ ไม่สะทกสะท้านเหมือนกัน นี่เราต้อง90,000ไม่มีทางตายหรอก <laughs> มันจะเอาให้หมด 999 ลงไปเลย ฆ่าให้มันถึง 999 ตัวไปเลย
ก็เจ้า
ระวัง มา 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 cave golem มา พี่ก็มา มา มา จะเต็มเลยมา ฮะ มีอะไรดอก แปลกๆนะเนี่ย มา มา พี่มา มา มา มีของแปลกดอกลงมา เห็นแล้ว เฮ้ยคันนี้วอลแล้วจุดแจกนี้ ยังไม่ถึง HP ของจริงสักนิดเดียว ขอ damage เพิ่มอีก ขอ damage เพิ่มอีก เหงา ฝั่งนี้บ้างดีกว่า ฆ่าไปแล้วตัว13ตัว หมดแล้วด้วย รู้สึกว่า damage อย่างน้อยอยู่ คานิวอรัส เร็วๆรีบฆ่ามันให้จบ ยังเหลือตั้ง700ตัวนะ ถ้าจะให้ฆ่ามัน speed ที่สุดก็ นี่ยัง damage ไม่พอหรอ จะฆ่าให้หมด999ตัวได้ไหมเนี่ยวันนี้ ได้เวลา speed การฆ่าเพิ่มอีกหลายๆ step แล้ว ไปไหนแล้ว นี่ จะรอดไหม แล้วก็กลับไปที่เดิมก็คือคิวโกเลม หายไปแล้ว เสกเพิ่มเสกเพิ่ม โอ้เร็วขึ้นเยอะเลย ต่อไปนี้จะเป็น speed การฆ่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งที่ หนึ่ง สอง สาม speed run แล้ว ยังเหลือ600ตัว มาเพิ่มอีกเดี๋ยวนี้ HP เริ่ม แตกแล้ว ยังเหลือโล่อยู่89,000 ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะตาย อีก600ตัว อีก500ตัว อันนี้ช่วยแล้วนะ400เอ้ยไม่400เร็วเร็วรีบฆ่ารีบฆ่ารีบฆ่า เสกอีกเสกอีกเสกอีก น้อยไปน้อยไปน้อยไปตอนนี้ speedrun ก็ฆ่าแล้ว Cave golem มี HP เท่าไหร่200 300มากกว่านั้นมั้ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาเอา ยังไม่ครบ แค่ VIP เติมมา มีการสปีดค่าไหม ไม่มี ไม่มีทางคณิวรัตอย่าเพิ่งหนีสิ นี่ นี่นี่นี่ ปุ่ม อุ๊ย ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่เรียกว่าโกงแล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโกงแล้วใช่โกงแล้ว โกงอยู่แล้ว ออกไป มา ฮ่าฮ่า หมดแล้วเย้ เอาไหนว่าหมดแล้วไงอ่ะเนี่ยจาก400กลายเป็นเหลือ0แล้วเนี่ย ใครเสกเพิ่ม เอ้า กลับมา ฮะ ใครทำอ่ะ ไม่ทราบ ไม่ทราบ ไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบชื่อเลยว่าใครเป็นคนหยิบออกมา ชื่อ is nothing ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ